อีดอก โอ้ถั่ว อีดอกไปไวมาก อุ้ยเลิศคุณผู้ชม โอ้ my god สี่ สองพันห้าร้อยแล้ว การันตีดูการันตีด้วย super mega win ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมอีกแล้วจ้าวันนี้ พี จี Slot Wallet สล็อตแตกง่ายจ้า วันนี้นะคะคุณป้าเลือกเป็น Fortune Mouse อีกแล้วจ้าหลายคน request เข้ามาให้ดูว่าโอ้ไม่ได้ปั่นกันนานแล้วนะคะ ปั่นให้ดูหน่อยว่าซ่านนะคะเอาโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยวันนี้ทุน หนึ่งพันแปดร้อย เศษๆนะสามสิบกว่าบาทนะคะ bet ห้าสิบเนาะเริ่มแล้วค่ะ เออ ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอะไรก็ได้สามอันเรียงกันเด้อ นะคะ อ่าส้มวันนี้ วันนี้ขอเป็น เกือบหมื่นแล้วกันค่อยเลิกนะคะ ไม่ถึงไม่เลิกของจริงค่ะคุณผู้ชม เอออ่าอีดอกกระจายเป็นวงแหวนไปเลยทีนี้อ่าประทัดมาแล้วร้อยห้าสิบวันนี้ไปไวนิดนึงนะคะกดเทอร์โบไปเลยคุณผู้ชม ถั่วค่ะ เอออุ้ยดอกนี้ค่ะเต็มๆเลิศดอกนี้ mega win ไปแล้วค่ะ ความเลอค่าเกิดขึ้นอีกแล้ว หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ นี่ bet ห้าสิบบาทนะคะ งงค่ะ แอบงงแต่ก็แอบปัง ทั้งงงทั้งปังค่ะคุณผู้ชมอ่าเห็นไหมล่ะเนี่ยแล้วก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะเดี๋ยวไปต่อเลย เออถุงทองถุงเงินอีกแล้วไม่ไหว โอ้โหตัวฟิอุ้ยเสียดายมากเลยค่ะ เสียดายนะคะโอ้ เอาส้มมาทำไมก็ไม่รู้นะคะ อีดอกโอ้ถั่วอีดอกไปไวมากอุ้ยเลิศคุณผู้ชมโอ้ my god คุณผู้ชมเหลืออีกอันเดียวไม่งั้นเต็มหน้าไม่ไหวคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ต้องให้เขานะคะ mega win แล้วเรียบร้อยค่ะ mega win แล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย แล้วการันตีดูการันตีด้วย super mega win ค่ะ สามพัน บาทถ้วนค่ะณจุดจุดนี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะอีดอกจะไปคุณลูกค้าขาได้ไงนะคะ อ่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะขาดไปอีกดอกหนึ่งนะคะไม่งั้นนะคะจัดเต็มเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยน bet ซะหน่อย ลด bet ซะหน่อยนะคะ เป็น ห้าบาทก่อนนะคะเป็นการล้างหน้าล้างใจทุนพันกว่าอีดอกบวกมา สี่พัน ละแปดสิบครั้งไปเริ่มนะคะ ไปเลยแบบปังๆวันนี้เอาเกือบครึ่งหมื่นพอแล้วอีดอกอย่ามั่นเอาหมื่นเถอะ เนาะคุณผู้ชมอ่ะถั่วเงี้ยกระโดดแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม bet น้อยกระโดดเลยอีดอก bet หนักไม่กระโดดเลยงงนะ ถั่วเหรอ ไม่ไหวคุณผู้ชม เลิศอันนี้คือเลิศอืมไม่ได้นะคะ เออ ยังไง ไปต่ออยู่แล้วพี่สาวโอ้ไม่ได้เลยนะคะ เออแบบนี้สิปังนะคะ big win ค่ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าบาทได้กี่บาทคุณผู้ชม mega win แล้วโอ้โหคุณผู้ชมสองร้อยแล้ว สองร้อยยี่ สองร้อยสาม สองร้อยสี่ super mega win ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนี่ bet ห้าบาทเท่านั้นนะคะ bet ห้าบาทเท่านั้น เออ งง bet ห้าบาทได้มาสองร้อยกว่าบ้าบอนะคะสามสิบบาทอีกแล้วคุณผู้ชม เออเอาสินะคะ ลดอันนี้ถุงเงินถุงอะไรว่าไปนะคะ เออ นะคะ เออ เลิศ อ่ะ สี่พันหกร้อย ค่ะตอนนี้ค่ะ Energy แทบตกนะคะ มาอีกสักหน่อยคุณผู้ชมห้าบาทปั่นไปยาวๆก่อนนะคะห้าสิบเจ็ดครั้งสุดท้ายนะคะห้าสิบเจ็ดครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม อู้ดอกนี้ค่ะเลิศ นะคะ เลิศอีกแล้วเลิศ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 เออ mega win ค่ะสองร้อยสามบาทค่ะโซเลิศโซปังค่ะที่นี่ที่เดียว พี จี Slot Wallet ค่ะ อยู่แล้วส้มหวานอีกแล้ว เออยังไง ยังไง ยังไง ปั่นไปเรื่อยเลยดอก นะคะ บวกอยู่ค่ะไม่แคร์ค่ะ อยู่แล้วไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม เออถั่วมาบ่อยนะอ่าส้มมาอีกแล้วงงมาก ถั่วมาอีกแล้วอีดอกถั่วเต็มไปหมด ถั่วปะทะโอ้ส้มเลิศสองแถวไปเลยปังๆค่ะ เออเมื่อกี้ส้มสองอ้าวอีดอกเสียดายมากนะคะเครื่องรางของขลัง ดอกจตุคามรามเทพ ยังไงโอ้ my god ส้มอีกแล้ว อุ้ยเนี่ยมาแบบเนี้ย เออได้ไงหรอถามจริงนะคะ มาแบบนี้บ่อยๆได้ไง ส้มมาบ่อยไปแล้วไม่อยากได้แล้วนะคะ เออ เสียดายประทัด เสียดายประทัดอีกแล้วคุณผู้ชม my god โอ้ my god เสียดายมาก ประทัดเออไม่เสียดายสิบห้าโอ้ประทัดโอ้โห ดอกนี้ค่ะคุณผู้ชม เลิศอีกแล้วเลิศอีกแล้วเลิศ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 อีกแล้วนะฮะ big win ค่ะหนึ่งร้อยบาท เอามาอีกแล้วนะฮะ เลิศโอเค ยี่สิบแปดครั้งสุดท้ายปะคุณผู้ชม เออมาวายอ่าได้ส้มมาอีกแล้วนะฮะ ถุงทองอุ้ยถั่วเสียดายนะฮะประทัดไปหน้ามาแทรกโอ้คุณผู้ชมโอ้ my god ทำไมวันนี้มันเข้าแต่หน้านี้ก็ไม่รู้นะคะ บอกแล้วค่ะการันตีการันตี mega win สองร้อยบาทค่ะ bet ห้าบาทก็เลิศสิคะ เออ เลิศเลิศเชิดอยู่แล้วนะคะตอนนี้ห้าพันห้าสิบบาทแล้วตอนนี้ค่ะเครดิตนะคะ เออลงทุนไปพันพันแปดนะคุณผู้ชมพันแปด ก็เลิศอยู่นะ มาอีกสักหน่อยสิบครั้งสิบเจ็ดครั้งสุดท้าย อย่าบอกนะว่าหายอะโดนตบนะคะ เออ เออ คุณผู้ชม ยังไง สหน่อยเสียดาย อุ้ยหน้านี้เลิศไหม เลิศอยู่แล้วคุณผู้ชม สามสิบสามบาท นะคะ โอ้โห หน้านี้คือได้ถั่วไม่ไหวพี่สาว หกบาท มา สิบละ โอเค ยังไง สักนิดได้ไหม ไปต่อได้ไหม ไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณผู้ชม เรียบร้อยกระโดดละ จบละ ดูท่าแล้วน่ากระโดด เรียบร้อยบอกแล้วว่ากระโดดนะคะ มา อันนี้ก็ได้ ไม่เอา อ่างเปาก็ได้ ไม่ติด โอเค เลิศ โอเค เลิศ การันตีดูการันตีโดยอ่างเปาค่ะ big win ค่ะ เท่าไหร่ ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด mega win แล้วค่ะ คุณผู้ชม แน่นอนค่ะ ขึ้น สองร้อย up อยู่แล้วนะคะ mega win ค่ะ super mega win สองร้อยห้าสิบบาท อยู่แล้วค่ะ คุณผู้ชม ดอกนี้ค่ะ การันตีดูการันตีโดยอ่างเปานะคะ เออ อ่ะ สองดอกสุดท้ายมา เสียดายนะคะ โอ้ น่าเสียดายมาก อ่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุน หนึ่งหมื่นแปดพัน กดมือเลยค่ะ กดมือก่อนอีกสักหน่อยนะคะ ทุน หมื่นแปดพัน นะวันนี้ เออ ยังไง อ่ะ โอเค คุณผู้ชมอาจจะต้องลากันไปก่อนเนาะ เมื่อกี้กดมือแบบเพลินน่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ พีจี สล็อต วอลเล็ต สล็อตแต่ง่ายจะเจอกันคลิปหน้าจ้า ใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ